คำเตือน ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
Hello yo what's up ครับผมตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Lucky Camel
ใช่แล้วครับผมน้องๆวันนี้เรามาอยู่กันกับ Lucky Camel <laughs> ล้อเล่น เราเอาบาสคอตมันมาเล่นนะครับน้องๆไอ้ Lucky Camel เดีย มันคืออูฐนะครับผมแต่ตอนนี้เดียเรามาอยู่ที่ทะเลทรายถูกไหมที่ทะเลทรายเนี่ยเขาก็ขี่อูฐกันนะครับเขาไม่ใช้กันหรอกรถอ่ะเออเดี๋ยวไปจมทรงจมทรายน้ำมันหมดอีกนี่ไงอูฐเนี่ยมีน้ำมันเก็บไว้ตรงนี้นะครับ <laughs> หยอกหยอกน้ำมันอูฐไม่มีนะครับผมก็แค่เติมน้ำเติมอาหารเติมข้าวให้มันไปเดี๋ยวมันก็เอ่อวิ่งได้เองนั่นแหละ แต่ดำเนี่ย พอดีว่าอูฐขอดำอ่ะมันจะต้องไม่เหมือนใครถูกไหมน้องๆก็เลยเอามาโมใหม่นี่เป็นไง อูฐขับเคลื่อนสี่ล้อ <laughs> ใส่หมวกกันน็อกให้มันด้วยเดี๋ยวรถล้ม <laughs> เดี๋ยวหัวฟาด แหมเป็นไงโอ้โหอย่างเท่ skin Lucky Camel ทั้งตัวครับผมโอ้เฟียว แล้วถามว่าทำไมอดัมเนี่ยจะต้องมาใช้อูฐด้วยเหรอนี่ไงรถของอดัมเนี่ยน้ำเข้าไปในเอ่อหัวปีนะน้องๆเออไม่ใช่หัวปีนี่ว่าเขาเรียกอะไรวะอ่าหัวเทียนเออโอ้โห เรียกผิดซะได้ นี่น้องๆโอ้โหนี่อาจคราวที่แล้วน้องอาจจะเห็นไม่ชัดที่เห็นไหมเขียนว่าอะไรอ่านไหมปลาวาฬซิ่งเออของเชงของแท้แน่นอนครับผมเฟี้ยวจ้าแต่ว่าพอหัวเทียนมันดับเนี่ยมันก็สตาร์ทไม่ติดเลยนะครับน้องๆก็เลยต้องเอาอูฐเดียมาลากไปที่งานแทนไปเดี๋ยวเราเดียขี่อูฐไปกันดีกว่าครับน้องๆเยอะฮึบขึ้นเอ้ยดี ว้าว <laughs> ไปกันครับน้องๆโอ้โหลากไปลากพี่เบิ้มไปเลยเด้อย่างงี้โคตรเท่โหและอูฐโคตรแรงเลยนะครับน้องๆเปียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดไดตัสไม่ได้นะคันเนี้ยถ้าติดไดตัสปุ๊บเนี่ยน่าจะทิ่มทันทีเลยนะน้องๆเนี่ยดู <laughs> ยกล้อได้ด้วยเฮ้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 ยโอ้เกือบไปแล้วน้องๆแหนแอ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 นไปครับโอ้โห แล้วทะเลทรายแบบนี้เนี่ยมันไม่มีปั๊มน้ำมันด้วยน้องๆเนี่ยมันก็จะมีแต่อูฐนี่แหละนะที่จะช่วยได้นะโอ้แล้วเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโอ้แล้วอูฐตัวแค่เนี้ย ตัวเล็กนิดเดียวอ่ะน้องๆมันลากรถคันเบิ่มเริ่มอย่างนี้ได้ยังไงโอ้โห ใครจะรู้ล่ะครับว่ามันแข็งแรงขนาดนี้ใช่ไหม เนี่ยโอ้โหมันลากไปได้ยังไงครับน้องๆมันไม่เบื่อกับโอ๊ยโอ๊ย ต้องติดในตันหรือเปล่าโอ้โหแล้วขึ้นเขาขึ้นเขาแทบจะไม่ขึ้นแล้วน้องๆดูดิโคตรชันน่ะอูฐตัวเดียวแบกรถบิ๊กฟุตอ่ะโอ้โหมันเป็นไปได้ยังไง เป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเกิดคนขับคือดำแล้วแล้วก็ เป็นไปได้ทั้งหมดแหละครับผมนี่โหมีไฟหน้าด้วยเผื่อขับตอนกลางคืนนะน้องๆมันจะได้ไม่มืดไงเกิดไปเหยียบตัวแบบว่ากิ้งก่ากิ้งเกือนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เมื่อกี้รถกระดกน้องเกือบไป เออเออเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวอือและขี่อูฐขี่อย่างยากอาดัมนี่ไม่มีใบอนุญาตขี่อูฐด้วยนะครับผมโหถ้าเจอตำรวจนี่ขึ้นมานะโอ้ยแย่เลยน้องๆเกิดตำรวจจับอดัมขึ้นมาทำยังไงว่าแต่อันนี้มันคืออะไรเนี่ยโอ้โหรถไฟเหรอแล้วทำไมมันมาจอดตรงนี้ล่ะน้องๆโอ้เฮ้ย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 นี่เป็นถนนใหญ่แล้วน้องถนนหลักถนนหลัก เฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่ ขึ้นไปโอ้โหแล้วนี่นี่ขับเต็มกำลังแล้วนะน้องๆไม่ขับโคตรช้าเลยอ่ะ อูฐมันไม่ได้กินข้าวมานะครับน้องๆโอ้โหอ้าวเจ้าเฮ้ยโอ้โห สะบัด โอ้โหเมื่อกี้เกือบไป <laughs> ดูดิอดัมเกือบลมโอ้โหเมื่อกี้แขนเจ็บเลยน้องรถสะบัดนิดนึง แล้วก็น้องๆถ้าน้องๆอยากจะเติมอาหารให้อูฐเนี่ยอยากให้มันขี่ได้เร็วขึ้นกว่านี้เนี่ยเราต้องทำยังไงนั่นเหรออดัมมีวิธีนะนั่นก็คือช่วยกันกดถูกใจเลยยังไงล่ะโอ้กดถูกใจให้อูฐตัวนี้นะครับมันจะได้มีกำลังใจวิ่งไม่ใช่อะไรหรอกนะเฮ้ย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 เกือบไปเกือบไปโอ้โหแล้วทางมันบนเขาอย่างนี้อะไรวะเนี่ยเฮ้ย โหน้องข้างล่างนี่หนามบินหรือเปล่าอ่ะเครื่องบินเต็มเลย โอ้ ทางขึ้นเขาน่าจะจบแล้วน้องตอนนี้ไปทางลงเขาอูฐบอกชิวชิวแตะเบรกอย่างเดียวแตะเบรกอย่างเดียวโอ้ว้าวว้าวเฮ้ยเออเอ้ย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 เลี้ยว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 เกือบไปเกือบไปน้องเกือบไปหูยทางมันเขียวโคตรโคตรเขียวเลี้ยวรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโอ้โห ไปแล้วไปแล้วน้องดีนะเนี่ยที่มีถนนทางหลักเบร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 กเฮ้ย เกือบไปดีนะชนไปนิดเดียวน้อง เป็นไงน้องๆเนี่ยเคยขับอูฐบ้างไหมนี่อดัมขับเลยโอ้โหรถแบงบังเลยมองไม่เห็นลองมองข้างหน้าเลยน้องเฮ้ยโค้งอีกแล้วโค้ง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 โอ้โห โค้งหักศอกขนาดนี้มามาเรามาขับตรงข้างหน้าบ้าง เอ้ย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 เฮ้ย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 อื อเกือบไปแล้วน้องไปจ้าโห เฮ้ยข้างหน้ามันสะท้อนด้วยนะเห็นไหมเออเฮ้ยเหมือนลูกโลกเลยอ่ะ อันนี้มันคือกระจกหลังหรือเปล่าตรงกลางเนี่ยมันมองเห็นข้างหลังด้วยน้องๆโคตรเฟี้ยวไปไปนี่หว่า โอ้โห ทะเลทรายกว้างใหญ่ไพศาล กว้างมากนะน้องนี่ขนาดขับรถเนี่ยมันก็เร็วแล้วนะ ยังตามไม่ทันนะแบบว่าเหมือนผ่านไปนิดเดียวเองอะทางอะโอ้โห เกินไปมันจะกว้างอะไรขนาดนี้ น้องบอกแม่งเอ้ยรถมึงบังกูตลอดเลยเฮ้อโทษทีนะน้อง ก็ต้องแบกมาด้วยอะครับไหนๆรถเรามันก็เอามาแล้วอะไม่งั้นจะกลับยังไงใช่ไหมเออโอ้ ขยับนิดขยับหน่อยเฮ้ยมันจะใกล้ถึงแล้วนะน้องนี่ไงนี่ไงนี่ป้านี่ป้าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบรกแล้วนะเนี่ยเบรกแล้ว แม่งเอ้ย ค่อยๆขึ้นไปเฮ้ย เอ้ยน่าจะเป็นที่นี่หรือเปล่านี่ไงมีเฮลิคอปเตอร์ทหารจอดด้วย ใช่แล้วน้องๆใช่แน่ๆต้องใช่แน่ๆ โอ้โหนี่ไงนี่ไงงานวันเด็กจริงๆด้วยน้องๆโอ้โหดูเด็กๆเต็มเลย เดี๋ยวดำขอจอดรถแป๊บไม่ใช่สิจอดอูฐอ่าจอดตรงนี้ได้หรือเปล่าอ่ะ เหมือนเหมือนเหมือนจะเกะกะขวางทางนะไปจอดฝั่งนู้นดีกว่าไปน้องๆเออปะปะปะโอ้ยบังบังบังมองไม่เห็นเว้ย ขยับก่อนนิดนึง เฮ้อ อ่าฮะนี่ไงน้องเนี่ยทางจอดรถ เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเราจะจอดอูฐไว้ตรงนี้นะครับพร้อมกับรถบิ๊กฟุตของเรา เอาให้มันช่างซ่อมด้วยเออ โอเค เดี๋ยวเราไปเที่ยวงานวันเด็กกันดีกว่าน้องๆ โอ้ดูดิ คนเต็มเลยนะน้องตอนนี้เนี่ยเหมือนว่างานจะยังไม่เริ่มเพราะว่ารออาวุธจากเราอยู่นะครับมาโชว์ให้เด็กๆดูเดี๋ยวเราเราไปทักทายเด็กๆน้องๆกันดีกว่านะครับ ไหนดูสิ มีใครบ้างเอ่ยโอ้โหเฮ้ย อันนี้น้องๆชมรมจักรยานโหหัวเกรียนมาเลยนะและสูงกว่าดำแล้วเนี่ยเดี๋ยวเด็กเด็กๆเดี๋ยวนี้โตไวนะครับผมโอ้โหดูดิแต่ละคนเฮ้ยไอ้นี่เด็กจริงปะเนี่ยทำไมหน้าแก่อย่างวะ <laughs> หน้ายังแก่กว่าพี่นะน้องชาย ไหนโอ้โหคุณตำรวจคนนี้มาดูแลรักษาความปลอดภัยนะครับผมอุ้ยดูดิชุดตำรวจโคตรเท่เลยอ่ะเฟี้ยวจัด อยากใส่บ้างเลยนะน้องๆใช่ไหมโอ้โหแล้วเขามาด้วยรถบัสกันนะครับเนี่ยอันนี้เป็นอะไรเฮ้ย ดูฟังเชื่อฟังพี่ตำรวจเขาดิน้องชายโอ้โหมายืนคุยกันเดี๋ยวก็หลงหรอกหลงในทะเลทรายเนี่ยตายอย่างเดียวเลยนะไอ้โอ้คุณตำรวจจันหนวดเขี้ยวนะเขาโหดเจ๊งเออดูแลดีๆนะคุณตำรวจโอ้อันนี้เป็นสาวๆนะครับผม เป็นโอ้นี่น่าจะเป็นห้องเรียนแบบว่าโรงเรียนสหะใช่ไหมหรือว่าเออโรงเรียนสตรีเออสหะมันมีชายด้วยนี่เป็นโรงเรียนสตรีนะครับก็ให้ตำรวจคนนี้ดูแลโอ้โห อ้อเด็กๆทั้งนั้นเลยนะน้องๆเนี่ยก็เป็นงานวันเด็กจริงๆนะครับโอ้โหแล้วดูอาวุธแต่ละอย่างที่เอามาโชว์ไอ้นี่อะไรเนี่ยรถจรวดหลายลำกล้องโอ้โห หลายไม่หลายดูนี่ดูข้างหลังนี่แม่งเอ้ยนับเท่าไหร่วะเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ยงงขี้เกียจนับแล้วน้องน้องๆช่วยดำนับหน่อยดีว่าจรวดเนี่ยมีกี่บ้องครับน้องๆ <laughs> ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไอหมายถึงสารเสพติดนะหมายถึงบ้องจรวดอ่ะเออมีกี่บ้องให้น้องๆช่วยกันนะครับกดถูกใจก่อนแล้วก็คอมเมนต์บอกอดัมข้างล่างด้วยนะว่ามันมีกี่อันโอ้อดัมจะได้แบบว่านับถูกเอาไปคุยกับเขารู้เรื่องอ่ะแม่โอ้โห แล้วดูดิน้องๆนี่ รถทหารนะครับชี ชีแบบเฟี้ยวจัดเลยน้องๆรถถังเนี่ยใช่ไอ้คันที่มันเอาไว้ยิงอดัมในรั้วทหารบ้าที่ยิงผ่านรั้วมันไม่ได้แล้วยิงใส่กันเองระเบิดอ่ะโอ้โหแล้วดูเขาตั้งแถว สวัสดีครับท่านนายพลตึงหนืด เดินไหวหรือเปล่าหรือว่าแค่เป่าข้าวต้มเนี่ย ก็แทบจะเป็นลมแล้วโอ้โหแล้วดูนายพลแหม วันๆไม่ทำอะไรอะชิบหายเข้าไปแต่สภา นี่โอ้โหนี่รถนายพลแน่เลยน้องๆต้องใช้แน่ๆนี่ไงเปิดแม่งเลย <laughs> เดี๋ยวดำขอ ตัดสายไฟแป๊บ เอ๊บเอ๊บ เออขโมยเอาไหมน้องๆขโมยรถนายพลไปซ่อน <laughs> เสร็จกูแน่นอนนายพลกิ๊กก๊อก เอารถมาไปแยกชิ้นส่วนน้องๆเออ เจอกูนี่ อู่นี้แน่นอนนี่ไงโหเหมือนกันเลย อ่ะจอดไว้นี่ละ เอาไปแยกชิ้นส่วนให้ด้วยนะลูกพี่รถไอเวนนั่นเนี่ย โอ้น้องๆนี่งานวันเด็กเนี่ยมันดีจริงๆแล้วเราไม่ได้ยังไม่ได้ดูอาวุธอันอื่นเลยโอ้โหแล้วเขามีแบบว่ารถดับเพลิงด้วยนะครับกันเพลิงไหม้ใครไปเล่นของเล่นอะไรเงี้ยอุ้ยนี่มันป้อมปืนอย่างนั้นเหรอขึ้นได้เปล่าวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องๆเฮ้ย ขึ้นได้ ไอ้เฟียวไหนลอง อุ้ยอุ้ย เวอร์ยิงโคตรแรงน้องๆหรือว่ารถดับเพลิงคันนี้คือเป้าซ้อมยิงอย่างนั้นเหรอ อุ้ยอุ้ยมันปืนมันปืนมันแรงนะ ดูดิ อุ้ยเล็งเล็งใกล้ๆปัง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 โอ้โห ของจริงน้องๆมันเล่นได้ด้วยอันนี้เป็นกระสุนกระสุนซ้อมนะครับก็คือยิงแล้วยิงไม่ออกเนาะเออแล้วคันนี้อ่ะคันนี้ทำอะไรได้อ่ะเดี๋ยวอาดามขอขอดูนะ อืม ยิงอะไรได้ครับคันนี้เอ่อไหนไหนไหน อ๋อขอยิงไปไกลๆแล้วกัน วาย <laughs> พี่ทหารคนข้างหน้ากระโดดหลบเลยน้องๆ <laughs> ลูกปืนบินเฉียวหัวปกติเคยแต่ฉี่เฉียวหัวรอบนี้ลูกปืนบินเฉียวหัวให้ตายเถอะพี่เขาบอกแม่งเอ้ยเกือบไปเข้าเฝ้าพระอินทร์แล้วกูขึ้นหวันเลยนี่อดัมลองคันนี้ดูดิเนี่ยมันมีปืนหน้าหลังเลยน้องๆยิงเฉียวหูเข้าไปดีไหม นิดนึงนิดนึง อุ้ย <laughs> หูก็ตึงว่ะน้องๆยิงไม่เป็นไรเลยอ่ะ เอ้ยเอา เฮ้ย สงสัยสลบ แล้วก็ล้มหน้าฟาดพื้นเลือดกำเดาไหลนะครับไม่เกี่ยวหรอกอดัมไม่ได้ทำ ไม่ <laughs> เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอดัมไม่ได้ทำอะไรเลยเออเออไปละ เออไปละไอ้จรวดหลายลำกล้องอันนี้มันยิงได้หรือเปล่าน้องขอดูก่อน ลองลอง อืมอ่ามัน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 เอาอันนี้ขึ้นมายังไงอ่ะเฮ้ยเออเออเอออันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ กดอันไหนอ่ะ กดยังไงอ่ะ เดี๋ยวน้อง มันไม่ได้เราต้องตั้งจรวดก่อน แต่ว่ามันตั้งยังไงอ่ะกดอันนี้ไม่ใช่ ยิงไม่เป็นนะน้องสงสัยต้องมีพลชี้เป้า อ๋อ ไปว่าน้องตอนนี้เราเอาของมาขนลงเสร็จแล้วใช่ไหมเขาคงเอาของมาเสร็จแล้ว เออ แล้วปืนคันนั้นล่ะปืนคันนั้นจะไม่ได้ลองถูกปะเออโหเราจะพาคันนี้ไปได้ยังไง คันนี้ขึ้นข้างหลังด้วยน้องๆไหนดูสิอาจจะฮึบ โดดนี่เฮ้ยโอ้โหดูท่าโคตรเท่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระสุนมันมันหมุนได้ด้วยนะน้องๆมันหมดหรือเปล่าอ่ะ นี่ไงโอ้โห กระสุนมันหมดได้ นี่มันของจริงจะจัดเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะมนุษย์อวกาศเหรอ เฮ้ย โคตรเฟี้ยวสวัสดีครับกัปตัน นี่น้องๆมีมนุษย์อวกาศด้วยสวัสดีครับนีโออาร์มตองปะเนี่ยไปดวงจันทร์มาแล้วหรือเปล่าพี่อ่ะ พี่ได้เก็บแบบว่าเศษหินดวงจันทร์มาให้ผมบ้างปะเออ ไม่มีเลยเหรอไม่มีก็ไปกินรากมะม่วงไส้เวนอ๋อ เฮ้ยน้องๆอดัมว่าอดัมมีแผนละ ถ้ารถเนี่ยเอาไปซ่อมมันน่าจะซ่อมไม่ได้นะที่นี่ เราเอาติดฮอลำนี้เนี่ยกลับไปดีไหม มันน่าจะ work นะเดี๋ยวอดัมขอไปถอดอะไรออกจากอูฐก่อนแล้วเดี๋ยวเราเอาฮอลำนี้เนี่ย ขนรถกลับกันดีกว่าครับน้องๆไป โอเคแล้วน้องๆตอนนี้เนี่ยอดัมได้ทำการขโมยกุญแจจากไอ้มนุษย์อวกาศร่างงูนั้นมาแล้วนะเออแล้วก็เอารถของอดัมเดียมาติดไว้กับเฮลิคอปเตอร์ลำนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเตรียมกลับบ้านกันดีกว่า เฮ้ย น้องๆว่าลำนี้เนี่ยมันจะขับดีหรือเปล่าครับขึ้นทางไหนวะเนี่ย ทางนี้อ่าโอเคกัปตันผมขอยืมเฮลิคอปเตอร์ของพี่ไปก่อนนะครับ บุ๊บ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  ทำไมต้องทำเสียงเอง น้องๆอาจจะงง นี่เป็นไงขนรถคันบัลล่มไปกันครับ กลับบ้านดีกว่าเราทำงานเสร็จแล้ว ยาฮูเฮ้ยนกหรือเปล่าเมื่อกี้โอ้โหบินแผลบไปเมื่อกี้ กดอะไรอ่ะเก็บล้อได้บ้างคันนี้อ๋อหรือว่าไม่ได้เขาเขาไม่เก็บล้อกัน ไปกันน้องๆ เราจะบินเฉี่ยวพวกยอดเขาไปนิดหน่อยนะเพราะว่าเมืองเนี่ยมันต้องไปทางนู้นนะครับ ไป โอ้โห แล้วบินเราเนี่ยทำไมไม่เอาเฮลิคอปเตอร์ลำแบบนี้ของฐานทัพเนี่ยมาตั้งแต่แรกใช่ไหมน้องๆเราจะได้ไม่ต้องขับรถมาเองให้รถมันพังโอ้โห ถ้าดำนะรู้ตั้งแต่แรกอ่ะ ไม่ขี่มาหรอกครับบนเรือ แต่ว่าน้องๆอยากแบบว่าให้ลองขี่ไงอดัมก็เลยขี่มาให้ดู ไง จำได้ไหมว่าเนี่ยมันมีน้องนะบางคนน่ะบอกว่าให้อดัมขี่บนน้ำให้ดูอดัมก็เลยทำให้แล้วนี่ รอบนี้เนี่ยน้องๆต้องรับผิดชอบเลยนะรถอดัมพังเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเออน้องๆต้องรับผิดชอบด้วยการกดถูกใจแล้วกดติดตามด้วยเข้าใจไหมอ่าถ้ากดเสร็จแล้วแล้วก็ ก็ดูคลิปต่อนะครับห้ามปิดด้วยเออโอ้โห ต้องทำโทษซะหน่อยแล้วพวกนี้ <laughs> หยอกหยอก น้องๆขอมาเราก็จัดให้ครับผม แต่ขอดำกลับไปที่อู่ก่อนนะเอารถไปซ่อมแป๊บฮอลำนี้เนี่ยมันก็ไวเหมือนกันนะครับน้องๆดูดิเราก็มาไกลจากเมืองนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วบินโคตรสูงเลยบินอะไรสูงขนาดนี้วะเนี่ยไปครับอืม เมืองที่แสนรักเมืองที่แสนสุขเมืองนี้เป็นเมืองของอดัม ไปกันเลยจู้ฮอฮอสายไปสายมานี่นี่นี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเฮ้ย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 คันบังคับพังน้องๆคันบังคับพังเดี๋ยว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 งึดงัดงัดงัดงึดงึดอะไรล่ะแม่งเอ้ยงัดดิ <laughs> ไปงัดขึ้นงัดขึ้นโอ้โห ถ้าลงไปข้างล่างนะมึงเอ้ยเละ